เดี๋ยวเรารอน้ำตาลละลายเพราะบางอันมันยังเป็นก้อนใหญ่อยู่
ค่ะ รอให้น้ำตาลละลาย รอให้น้ำแห้ง
ตอนนิดหน่อย
อื้อหือ อร่อยมากเลยอ่ะ
กินกับข้าวเนาะ
อืม อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตักใส่จาน
ก่อนหน้านี้รู้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูหวานกันนะครับ ส่วนประกอบของหมูหวานก็มีหมูสามชั้นหกขีด ซอสภูเขาทองฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บสองร้อยกรัม หอมแดงซอยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม น้ำมันหมูสี่ช้อนโต๊ะ มาเริ่มทำกันเลยครับ น้ำมันหมูที่เราเตรียมไว้สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟปานกลางก่อนตอนนี้ แล้วก็นำหอมแดงนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับ ลงมาใส่ไปเลย อ่า พอหอมประมาณแค่นี้น่ะ เราก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยใครจะใช้หมูที่ไม่ใช่สามชั้นก็ได้แล้วแกแล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าวันนี้ที่เรานำมาทำคือหมูหมูสามชั้น
ได้ แล้วแต่ความชอบ ได้ ก็เนี่ยครับ ผัดหมูไปสักพักหนึ่ง
เร่งไฟได้ตามต้องการค่ะพอรู้สึกว่ามันอ่อนไปมันอะไรไปอ่ะแรงได้อีกก็เร่ง
ใช่ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะครับ
เป็นซอสภูเขาทองฝาเขียวค่ะ
ใช่ น้ำปลาครับ
น้ำปลา
ถึงขั้นตอนนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับ
พอรู้สึกว่าหมูเขาแบบว่าสุกกลางๆใช่ไหมคะยังไม่สุกมากค่ะ
ใช่ กลาง เติมน้ำเพื่อแบบไม่ให้หมูมันแข็ง มันจะนิ่มนะครับหมูมันจะยังนุ่มนิ่ม
อืม เหมือนเอาน้ำลงมาเคี่ยวเขาอะเนาะ
ใช่ เอามาเคี่ยว
เติมน้ำแค่ท่วมหมู
นี่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะให้รู้สึกว่าแบบท่วมๆหมูหน่อย
ใช่ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนี่เพื่อเพิ่มสีนิดหน่อยนะครับ
อืมจะได้มีสีสัน
สีสันของหมู
ปิดฝาทิ้งไว้ไฟกลางๆค่ะ
ปิดไว้
เปิดดูกันหน่อย
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ น้ำเริ่มแห้งลงไปหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำตาลปี๊บนะครับ ที่เราเตรียมไว้
สีสันเริ่มดูดีแล้วนะคะ
ใช่ นี่ครับน้ำตาลปี๊บที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย เรามีน้ำตาลปี๊บอันนี้แม่ เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลมะพร้าวเนาะ
อ่าอันนี้น้ำตาลมะพร้าวก็จัดว่าคือน้ำตาลปี๊บนั่นแหละ
อย่างดี น้ำตาลปี๊บแต่บางคนก็อาจจะใช้แบบเหนียวๆเปียกๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเคี่ยวกับน้ำตาลเนี่ยไปไปอีกสักหน่อย
จนกว่าน้ำจะแห้งขึ้นขึ้นแบบ
ใช่ ถ้าใครชอบแบบว่าแห้งเลยก็ได้
มันจะขึ้นเหนียวเหนียวขึ้นมาเนาะ
หรือใช่เดี๋ยวมันจะเหนียว
ค่ะ มันจะขึ้นเหนียวเหนียวขึ้นมานะคะหมูหวานเนี่ย
เดี๋ยวเรารอน้ำตาลละลายเพราะบางอันมันยังเป็นก้อนใหญ่อยู่
ค่ะ รอให้น้ำตาลละลาย รอให้น้ำแห้ง เคี่ยวต่อไปนะคะ สามารถทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะเนาะ ทำขายแบบเป็นแบบว่าทำขายแกงถุงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ มันมันอยู่คู่ในอันนี้ได้ไหมแม่ไอในข้าวคลุกกะปิได้ไหม
ได้ค่ะเป็นหมูหวานที่สำหรับเป็นเครื่องเคียงของข้าวคลุกกะปิ
อ่า ใช่
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำข้าวคลุกกะปิกันให้ดูด้วยในคลิปต่อไปเนาะ
ใช่ใช่ อ่ะทิ้งไว้
ค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวต่อไปปิดฝาไหมคะทีเนี้ย
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ รอให้แห้ง เริ่มแห้งนะคะ น้ำก็ค่อยๆแห้งลงไปเรื่อยๆ
เอาแล้วครับ หมูเราก็เริ่มได้ที่แล้วครับแล้วประมาณแค่นี้ก็พอได้แล้วครับ นี่ อืม น่าทาน
น่ากินมากเลย
ปิดแก๊สได้เลยนะครับ
ใช้ได้ไหมพ่อ
อืม
ใช้ได้เนาะ
อร่อยเลยล่ะแม่
สามารถเป็นเครื่องเคียงใส่กับข้าวคลุกกะปิคลิปต่อไปเราได้เลยนะ
ใช่ ร้อนหน่อยนะ
จริงๆไม่ชอบหมูติดมันเลยนะคะ ไม่ชอบหมูสามชั้นเลย ถ้าทางบ้านเอาไปทำสามารถใช้ที่เป็นเนื้อหมูได้เลยนะคะ ให้แบบว่าเลือกเนื้อหมูส่วนที่ติดมันน้อยที่สุดนะคะ ถ้าในส่วนที่เราจะทำกินเนาะ เลือกเนื้อเนื้อดีๆเลยค่ะ ถ้าทำขายก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงติดมันได้ไหมเนี่ยค่ะ
แล้วแต่ชอบเนาะ
ร้อนไหมเนี่ย
ตอนนิดหน่อย
อื้อหือ อร่อยมากเลยอ่ะ
กินกับข้าวเนาะ
อืม อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตักใส่จาน
ก่อนหน้านี้วิชิมตอนที่ยังยังยังไม่ได้สุกแบบนี้ไง หมูมันยังจะไม่นุ่ม แต่ตอนนี้นุ่มแล้วอ่ะ
พอเราเคี่ยวนาน
ค่ะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวตักใส่จานค่ะ
ตักใส่จาน เดี๋ยวตักใส่จานให้ดู อืม ไงล่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูหมูหวานของเรา ลองไปทำทานดูนะครับ นี่
สวยงามน่ารับประทานค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำข้าวคลุกกะปินะแม่เนาะ
ใช่
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ